ราคาทองคำตลอดเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าได้รับแรงขายลงมาอย่างรุนแรงและต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ทราบผลการเลือกตั้งของสหรัฐไปนะครับ ว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์จะกลับมาอีกครั้งก็เลยทำให้บรรดานักลงทุนเนี่ยเขาเก็งกันว่าดอลลาร์จะกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับ เพราะนโยบายเศรษฐกิจต่างๆของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแน่นอนว่าสนับสนุนธุรกิจหลักในประเทศสหรัฐนะครับ ดังนั้นก็เริ่มมีเงินเนี่ยไหลกลับเข้าไปในสหรัฐเพื่อซื้อสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยด้วยดอลลาร์ที่มันแข็งค่าขึ้นมาแบบอย่างรวดเร็ว แล้วทองคำเนี่ยพอดีว่ามันซื้อด้วยดอลลาร์ ถ้าดอลลาร์แข็งค่าขึ้น โดยกลไกมันเนี่ยจะทำให้ทองคำถูกลงโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำลง แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดการโยกเงินทุนนะครับออกจากสินทรัพย์อย่างทองคำไปมันไม่มีประเด็นอะไรให้เล่นแล้วก็กลับไปเล่นอย่างอื่นที่มีประเด็นเข้ามาแทนทีนี้ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับประเด็นความขัดแย้งในยูเครนกลับมาปะทุอีกครั้งก็เลยทำให้นักลงทุนกลับมาซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยกันอีกรอบหนึ่งนะครับมันก็เลยทำให้เนี่ยทองคำดีดขึ้นมาได้ในระยะสั้นนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีครับ
สำหรับในวันนี้หากใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ